ไทย GL จะแยกได้ยั
ใจแยกได้ยั
ง
ง
ตัวอย่างแรกของยูเรนัส 2324ค่ะทุก
สักทีจ้า
มาแล
คน
มาแล้วจ้า
้ว
เพราะว่ามันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะ
ใช
อ่าใช่
่
วันไหนนะเตง
วันที่
วันที่
สี่
4 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์จะได้ดูกันแล้ว
อืม ใช่
สักทีค่ะ
คือปักแล้วนะ
หลังจากที่เลื่อนไปหนึ่งครั้ง
ใช่เอ้ยแต่พี่เห็นแล้วว่าปักแล้วไม่น่าเลื่อนละ
อ่
เอออันนี้น่าจะไม่
ไม่
า
เลื่อนแล้ว
เลื่อน
เพราะว่าตัวอย่างแรกมาแล้ว
ใช
ใช
โอ้ใช่
่
่
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมได้จะเป็นยังไง
จ้ะ
0.53 โอ้โห
โอ้โหโคตร
โห กดมันโห
international มากอ่ะ
โหอันนี้ใช่ป่ะที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่อ่ะ
Copy that
เออ่
ใช
สถานี
โอ้โ
โอ
โอ้โห
ห
้
ว้าว
Welcome Studio
อุ้ย
อุ้ย
พี่ฟีนเก่งอ่ะ
เนาะ
อุ้ยมีอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วมีอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ป่ะ
Oh my god เมื่อกี้
นี่ไงที่ว่าแบบ
นี่ไง
หายไง
เฮ้ย
ตอนอยู่นิวยอร์ก
เอ้า
โอ้ยสวยเกิน
เอ้า มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เอ้า แต่โดนเรียกแล้วหันไป
อุ้ยขนลุก
ใช่คุณรู้
มาก
ฮะ
ก็
จบแล้วเหรอ
แก 4 กรกฎาคม
เฮ้ยทำไมถึง
อุ้ย
เต้งไม่ได้นะ
อย่าทำแบบนี้อยากดูมากขึ้น
ทำไม อยากดูมากขึ้น
เออก็คือเล่าในฝั่งของ
teaser Official Teaser ด้วยนะ
ในตัวของพี่ฟีนในเรื่องชื่ออะไรนะ
ลิน
ลิน
ลินเออว่าแบบกำลังทำงานอยู่
ลิน
อืม
อุ้ยแต่เขาถ่ายดีเนาะแบบรูลอย
แล้ว ใช
ดูแบบ
ลอย่แล้วมีเสียงพูดแบบนักบินอวกาศแบบโอ้โห
อยู่ในสถานีใช่
สมแล้วที่ แบบไปสายถ่ายที่นาซาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช
เออใช่
ปะ อืม
คือมันดูสมจริงมากอะแล้วก็มีการ
โห
ใช่
โต้ตอบแล้วก็เกิดมันเหมือนอะไรอะ
ขนลุกมาก
เหมือนเป็นเหมือนสะเก็ดของพวกแบบดาวหางที่เขา
เออที่แบบ
กากบาทอะไรเงี้ยเห
วิ่งมา
พุ่ง
รอ
ใช่
พุ่งอยู่
อ๋
คือ
ในแบบ
อ
คือในอวกาศเราอ่ะมันมีแบบชิ้นส่วนต่างๆอะเยอะ
อวกาศอยู่แล้ว
อ่
ไม่ใช่ว่าจะแบบ
ที่เขาเรียกว่าขยะอวกาศ
า อ่า
ใช่และสิ่งเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นสะเก็ดดาวแล้วมาปลิวมาโดนใน
อ่าฮะ
เออแล้วพี่
แต่จริงๆใช่
ลินหายไป แล้วไปโผล่ที่นิวยอร์ก
อ่า
แต่คือจังหวะที่เขาหันมาคือข่าวกำลังประกาศว่าแบบมีอุบัติเหตุอุบิเหตุอยู่บน
เออกับนักบิน
ใช่
นั้นใช
คนนี้นักบิน
กับนักบิน
เพราะ
อวกาศ
คนนี้
ว่าแบบพล็อต
่
เออ
ของเรื่องมันคือการที่เหมือนแบบโลกคู่ขนานปะ
ใช
เออใช
ก็คือเห่มือนแบบที่อ่านมาก็คือว่าลินเนี่ยก็คือโดนดาวหางพุ่งชนอุบัติเหตุทางอวกาศนี่แหละ
อ่า
อืมใช
อ่าฮะ
แล้วก็เหมื่อนหายตัวไป
อื
อืม
แต่ก็มา
ม
เจอกับ
แคท
แคทใน
แคทในทุกช่วง
แคท
โลกคู่เออ
เวลาต่าง
เอ
โลกคู่ขนาน
อยากรู้เหมือนกัน
อ
ต่าง
นะว่าเขาจะเล่ายังไงเพราะรู้สึกว่าจากที่ดูมันแบบ
ใช่
ๆมีหลายช่วงเวลาในชีวิตนะ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรยังไงอ่ะ
ใช่มีหลายมีตั้งแต่แบบเด็กน้อยเออแล้วก็แบบมี
ในใช่ เจอกันตอนสมัยเรียนอ้อใช
ๆที่อยู่ทะเลป่ะแล้วก็มี
ใช่
เออ
ฟิล์ม
ใช
คือ
มีลา
มันมี่หลายช่วงอายุและหลายช่วง
เวล
เขาเรียกเวลาสถานที่ด้วยเออมีเรื่องสถานที่เรื่องอายุช่วงเวลาที่แบบ
สถานที่ด้วยใช่ แล้วฉากแรกเลยที่เราเห็นว่ามีเรื่องม่านกั้นอะไรตอนนั้นที่เป็นแบบว่า
อ๋อ
อ๋อ
ความ
ใช่ใช
ใช่ใช่
อวกาศ
่
ใช่
ใดๆคือแบบว่า
ที่ภาคใต้
ที่ทะเลอีกอ่ะ
ใช่
เออทะเล
ใช่คือหรือว่าเขารู้แล้วว่าแบบเขาอยู่โลกคู่ขนานกันยังไงฮัลโหลอยากรู้แล้ว
เออ
โอ้อยากรู้
เออ
แล้วมา
ว่า
แล้ว
แค่หนึ่ง
ทุกๆโลกคู่ขนานเขาจะจำกันได้ไหม
ใช่
เออ
อยากดูแล้ว
นั่น
เน
อ่ะ
ดิ
อะ
แล้วคือโอ้ยมันไม่รู้จักต้นจนปลายไม่ถูก
เราเรา ทำไมบทของแคทถึงไปอยู่โลกคู่ขนานด้วยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เออ
นั่นน่ะสิ
หรือว่ามันเป็นแบบจิตตุงแป่ง
เขาอาจจะ แต่ จิต
ของ
จิตตุ้งแต่งไปเอง
แต่ จิตปรุงแต่ง
แต่แคทแต่ลินบอกไงบอกว่าไม่ว่าจะแบบแคทจะอยู่ไหนลินก็จะแบบ
อยู่ใช่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด
ดินก็จะหาแคทจน
ใช
เออลินหา
เจอ
่
แคทจนเจอไม่ใช่จิตตุงแต่งหรอก
โอ้ย
อ๋อ หมายถึงว่ามันก็คือชีวิตปกติของแค
โอ้ย ถึง
อยากรู้เหมือนกันนะว่า
ทนี่แหละ
แต่ขอ
เขาจะเล่าให้คนที่ไม่รู้เรื่อง
เออไม่รู้อะไร
เออ
อย่างเรา
ใช่
แต่
ไม่รู้อะไรเลย
เลย
หนู
ยัง
คน
ขอ
ไงอะ
ที่เป็นคนที่
ได้ไหม
ว่าว่า
จิตตุงแต่งอย่างเราเป็นยังไงให้มันไม่ตุงแต่งอ่ะ
ใช่หนูที่มีจิตปรุงแต่งที่หนูชอบไซไฟหนู
เออ
อ่าฮะ
แบบว่าปิ่มปิ่มกับการที่ได้
เออ
แต่
เห็นเนี้ยเป็นในหนังไทย
แต่
เออใช่
มาแค่เนี้ยยังรู้เลยว่าแบบ
มัน
เขาถ่ายดีอะ
ไทยดี
ใช
เออจริง
่
แล้วพล็อตก็ดีด้วยหนังไทย
ใช่แล้วมันเป็นหนังไทยด้วยมันเป็นหนังไทย
ที่มันดู
ด้วย
อะ
international มาก
มันคือ
ใช่มันอินดู international มากเลย
มันคือไซไฟที่จริงใจพี่ไซไฟอวกาศ
และเป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เห็น
ๆเนอะในหนังไทยในแบบ
เราเป็น sapphic
และเป็น sapphic
ใช่เป็น
ด้วย
ด้วย
sapphic
และเป็น Finbeck ด้วยโอ้โห
ร้องไห้
กรี๊ดไปหมดเลย
เป็นบุญสุดๆที่จะได้
ไม่รู้จะฟินตรงไหนก่อนจริง
เนอะ
ดู
จริง
รอรับชมอยู่
ใช
วันที่ 4
่
จริง
กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์
สี่กรกฎาคม
ๆยังไงต้อง
อืม
เนาะ
เป๊ะแน่แหละวันนี้แหละไม่เปลี่ยนแล้ว
ต้อง
ใช่
ฟันธง
ไปซื้อตั๋วรอ
ใช่ซื้อเราซื้อตั๋วล่วงหน้าเลย
จริง จริง
เออบุ๊กไปแล้ว
ได้ด้วยเหรอ
ได้
เขาเปิด official ปุ๊บเราลง
อ๋อ
แน่นอนพี่ว่ามี
เลย
อืม
อ๋อ
แน่นอน
ใช่
เขามี fan con ด้วยนี่หลังจากวันที่หนัง
โอ้
ใช
อ๋อใช
ฉายเออ่เลิศนะ
่
กดบัตรกันเลยกระหน่ำไปเลยพี่สาว
ใช่
โอ้จริง
โซเอาไปถึง1 นาทีแง่
เออ สุดๆ famous
อืม
อืม
มาก
เนาะ
ใช่
อืม
ยังไงก็อยากจะฝากแนวนี้ให้ คนไทยได้ลองดูกัน
เออจริง
เปิดใจด
เยอะๆใชู่
ไม่ใช่แค่คนไทย
มันไม่ใช่แค่ sapphic
ไม่ใช่ใช่แล้วไม่ใช่แค่ sapphic และ
ใช่
และ
ไม่ใช่แค่คน
เออใช
ไม่ใช่แค่ sapphic ด้วย
ไทย
่
อยากให้
ช่องนี้เราไม่ค่อยได้เห็นนะในงานของคนไทยอ่ะเนอะ
ใช่เว้ยเขาบอกว่าเป็น
ถูก production ขนาดเนี้
เขาบอกว่าเป็น
ใช
ยมันแบ่บ
เอ้ยอะไรนะอวกาศเรื่องแรกของไทย
เออใช่
หรอ
ใช
ก็เราไม่เคยดูนะ
่
ยังไม่เคยไม่มีไม่มีเลย
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นนะ
เออยังไม่เคยเห็นอวกาศของไทยเลย
เตง
เออ
ใช่เป็นอวกาศที่เป็นทีมไทยเป็นคนทำอ่ะไม่ยังไม่มี
ใช่
อุ้ยสุดยอดอ่ะ
เลย
เนอะ
ที่สุดโอ้ยอยากดูมาก
รอสนับสนุนอยู่นะจ๊
ใช
ไม่แล้วเราอะ
ะ
่
ดูพวก Special Walk อะไรมาตลอดเรา
ใช่
เออ
เห็นน้อง
เราเห็นแล้ว
ใช่เห็น
ไปดำน้ำน้อง
ว่าน้องทุ่มเ
เนอะ
ไปขี่รถน้องไปอะไรอย่างเงี้ยโห
ท
เห็นแบบการทุ่มเทของทั้งทีมงานและนักแสดง
มาก
เนอะ
ใช
ใช่
เราไปดูเราไปดู
่
ทุกคนรอดูเรื่องนี้กันนะคะฝากสนับสนุนหนังไทยแล้วก็ sapphic ไทยด้วยนะฮะ
ใช่
แล้วถ้าใครมีเก็บตกอะไรตรงไหน
อ่า
มาพิมพ์เมนต์ว่าแบบเอ้ยพี่มันมีตรงนั้น
ใช่มาขายหน่อยมาขาย
หรือว่า
เออ
หน่อย
มีอะไรที่เราไม่ได้ตามหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเออใช่
พี่ ใช่บอกข่าวอะไรหน่อยอีกหน่อยได้ไห
มา มาพิมพ์ได้เลยมาพิมพ์ขายได้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะโอเคฝากทุกคนสนับสนุนทั้งผลงานของทาง
ใช่
Will Curve Studio นะคะ แล้วก็ฝากติดตามไทยเจียจะมาได้อย่างทุกช่องทางเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่
วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย